อืมข้ามมาฝั่งนี้แล้วครับ อาจารย์ชูครับ มาปูระดับแล้วให้แมคโครเดินได้สะดวกสะดวก <laughs> โอ้ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิงครับเนี่ย นี่ครับอาจารย์ชูบอกว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจะไปยังไงเลยครับผม อาจารย์ชูบอกว่า ยากมากครับหน้างานแบบนี้ครับ เพราะ ที่ก็ มันน่วมไปหมดแล้วครับ แต่อาจารย์ชูตักไม้มาไว้แล้วเหรอเนี่ย นี่ครับไม่รู้ว่า จะยังไงเลยอาจารย์ชูครับ ตอนนี้ทำ เพิ่มให้รถอ่าเดินได้ก่อน อาจารย์ชูก็จะโกยขี้โคลนไปครับไม่อาจารย์ชูบอกว่า ยากจริงแบบเจอเจอแบบนี้ยากเลยครับ อาจารย์ชูว่า มาดูมุมนี้ครับ อาจารย์ชูบอกว่ายากเลยครับ ถ้าอ่านงานไม่ขาดนี่ถือว่า จบชีวิตครับอาจารย์ชูว่าแบบนี้ โอ้อาจารย์ชูเดินข้ามฝั่งนั้นมาแบบอันตรายมากครับ นี่ครับ เจ้ามักซิกเราหรือว่าเจ้ายักษ์เขียว อาจารย์ชูบอกงานทำยากครับแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้กำลังใจอาจารย์ชูครับผม เกือบจมไปแล้วครับอาจารย์ชู นี่มันจะยุบอยู่ตรงนั้นแหละนั่นน่ะเห็นไหมเห็นรอยไหม ไม่รู้อาจารย์ชูจะไปยังไงเลยครับงานนี้ ถ้าอาจารย์ชูอ่านเกมไม่ขาดนี่ถือว่ายากครับ จะวางสนุกตัวเองนะเมื่อวานนี้แกก็เครียดนะครับอาจารย์ชู อ่านงานครับ งานแบบนี้ถ้าอ่านงานไม่ขาดนี่บอกเลยว่ายากครับ ทำยากเลยแหละ แต่ผมเชื่อใจอาจารย์ชูครับเนี่ยแกก็อ่านงานขาดอยู่แล้วครับแบบนี้ แต่แกก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ทำยากจริงเอ็ก งานนี้ทำยากจริง น่าจะยากกว่าอยู่ที่เคยไปทำอยู่หน้างานเจ้าสมลายเห็นแกว่า เห็นแกพูดให้ฟังนะครับ อยู่นู่นก็เหมือนกันครับเดินไปไหนก็จะจมเหมือนกันครับอันนี้ก็เกือบจมไปแล้ว แกบอกว่าเดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนครับให้รถมันเดินสะดวกสะดวกครับ แล้วก็จะโกยขี้โคลนไปทิ้งครับ โกยขี้โคลนไปนู่นไปนู่นไปนู่นแล้วโยนข้ามข้ามฝั่งไปนู่นครับ ฝั่งนี้ก็มีน้ำอยู่นะครับนี่ มีจานชู งานนี้ต้องใช้เวลาครับ ทำแบบลวกๆไม่ได้นะพี่น้องเราจะวางสนุกเจ้าของครับจานชูว่า ถ้าอาจารย์ชูไม่เคยมีประสบการณ์นะบอกเลยว่ายากครับงานนี้ ทำยาก ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงครับ นี่ครับแกก็ทำเบิร์มให้รถเดินไว้สบายๆครับแต่ตรงนี้เกือบจม โอ้ล้างกระจกแล้ว อืมมองไม่เห็นครับเช็ดกระจกก็ได้ เขาวัดละ ดูสายตูด เดี๋ยวเราไปดูตาชายกันเด้อ เดี๋ยวมาถ่ะ ไปดูตาชาย ไปดูนายอ่อนทัวร์กัน ฮะ ผมไม่ทิ้งพี่หรอกไปแป๊บเดียวโต บอกเลยว่าถ้าหน้างานแบบนี้ครับถ้าอาจารย์ชูไม่มีประสบการณ์นี้จบข่าวเลยนะใช่ไหม ทำยากเดียวเนาะ เออเกือบจมมาผมเอาไปลงช่องใหม่แล้ว อู้มันยุบลงแบบน่ากลัวมากเลยเด้ พี่ดินเกือบถึงตูดนิดเดียวอ่ะ เออผมนั่งอยู่มุมนู้นอ่ะ ถ้าไม่มีประสบการณ์บอกคำเดียวว่าทำยากแน่นอนครับไม่รู้ว่าจะอ่านเกมไปยังไงครับงานนี้ ใจมันรัก <laughs> ใจมันรัก แล้วผมไปนู่นกันเนอะเดี๋ยวมา ไม่ถึงไม่เกินชั่วโมงฮะ เออไม่นานหรอกประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ